มาถึงแบบฝึกหัดในชุดที่ ยี่สิบสาม นะครับ แบบฝึกหัดเรื่อง โจทย์ปัญหาการบวกและการลบเศษส่วน นะครับอ่ะเรามาดูที่โจทย์กันเลยครับ นะโจทย์บอกว่าให้เราเนี่ยแสดงวิธีคิดนะและแสดงวิธีทำนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง แสดงทั้งวิธีคิด แล้วก็วิธีทำไปด้วยกันเลยนะครับ อ่ะมาดูโจทย์ที่ข้อหนึ่งนะแก้วซื้อน้ำตาลปี๊บ นะครับเศษสามส่วนสี่กิโลกรัมนะซึ่งน้อยกว่าน้ำตาลทราย เศษห้าส่วนหกกิโลกรัมนะครับ แก้วซื้อน้ำตาลทรายกี่กิโลกรัม นะะเพราะฉะนั้นโจทย์ในลักษณะนี้นะครับ ซื้อน้ำตาลปี๊บน้อยกว่าน้ำตาลทรายนะและโจทย์มาถามว่าน้ำตาลทรายกี่กิโลกรัมแสดงว่าน้ำตาลทรายต้องมากกว่าน้ำตาลปี๊บแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นโจทย์ข้อนี้ แสดงวิธีการบวกออกมานะครับ อ่ะเรามาเขียนวิธีคิดกันก่อนนะ น้ำตาลปี๊บนะครับนักเรียนเขียนน้ำตาลปี๊บ กี่กิโลกรัมก็ไปดูที่โจทย์นะเศษสามส่วนสี่กิโลกรัมนะครับอ่าเพราะฉะนั้นสมมุติว่าสิ่งที่ครูอาร์มกำลังจะวาดนี้คือน้ำส่วนของน้ำตาลปี๊บนะลูก เนี่ยอ่ะน้ำตาลปี๊บมีอยู่เท่านี้เศษสามส่วนสี่กิโลกรัมครูอาร์มให้เป็นสีม่วงอ่าระบายสีลงไปครับใครจะใช้สีอื่นก็ได้นะครับ อ่าครูอาร์มจะให้สีม่วงแทน ในส่วนของน้ำตาลปี๊บนะน้ำตาลปี๊บเศษสามส่วนสี่กิโลกรัมอ่าเขียนกำกับเอาไว้ เศษสามส่วนสี่กิโลกรัม นะครับต่อไปน้ำตาลทรายนะครับ น้ำตาลทรายนะมีมากกว่าน้ำตาลปี๊บ นะครับเอาเขียนก่อนน้ำตาลทราย นะมีมากกว่าน้ำตาลปี๊บถึงเศษห้าส่วนหกกิโลกรัมใช่ไหมอ่าเพราะนั้นเราต้องตั้งด้วยน้ำตาลปี๊บใช่ไหมครับอ่านี่นะน้ำตาลปี๊บอันเดิมเลยนะครับตัวเดิมเลยนะเศษสามส่วนสี่กิโลกรัม เพิ่มไปด้วยน้ำตาลทรายอีกเศษห้าส่วนหกกิโลกรัม อ่าความจะให้เป็นสีส้มนะครับ อ่านะระบายสีส้มลงไปเขียนกำกับด้วยนะครับว่าเศษห้าส่วนหกกิโลกรัม นะอันนี้คือส่วนที่ เพิ่มออกมานะครับนะทั้งหมดนี้คือน้ำตาลทรายทั้งหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นแก้วซื้อน้ำตาลทราย กี่กิโลกรัมเราก็นำเศษสามส่วนสี่นะครับบวกด้วยเศษ ห้าส่วนหกนะจึงจะได้คำตอบนะครับ ดังนั้น แก้วซื้อน้ำตาลทรายนะครับ เศษสามส่วนสี่บวกเศษห้าส่วนหก นะกิโลกรัม นะครับอ่ะนี่คือวิธีคิดคร่าวๆนะครับ นะอ่ะใส่ก้อนเมฆสีฟ้าเอาไว้ครับ อ่ะต่อไปเป็นวิธีทำนะครับอ่ะเขียนวิธีทำขีดเส้นใต้สีแดงสองเส้น นะเราก็ต้องขึ้นต้นเลยนะครับเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์คือ นะประโยคสัญลักษณ์เราก็นำตรงวิธีคิดของเราเนี่ยมาเขียนนะครับ อ่ามีอะไรบ้างนะอ่าเศษ สามส่วนสี่บวกเศษ ห้าส่วนหกนะครับนี่คือประโยคสัญลักษณ์นะเท่ากับสี่เหลี่ยมนะครับประโยคสัญลักษณ์เขียนตามวิธีคิดที่เราคิดมานะครับ อ้าวทีนี้ประโยคแรกเราก็ต้องเอาวรรคที่หนึ่งนะขึ้นก่อนนะครับ เขียนเลยแก้วซื้อน้ำตาลปี๊บเศษสามส่วนสี่กิโลกรัม เศษสามส่วนสี่กิโลกรัมนะครับเขียนตัวเลขให้ชัดเจน นะต่อไปในวรรคที่สองนะครับซื้อน้ำตาลปี๊บ น้อยกว่าน้ำตาลทราย นะเศษห้าส่วนหก กิโลกรัมนะครับ เขียนลงไปหน่วยเป็นกิโลกรัม ต่อไปนะเราก็ต้องมาแสดงวิธีทำกันนะครับ เขียนเลยแก้วซื้อน้ำตาลทรายนะโจทย์ต้องการถามหาน้ำตาลทรายนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องแสดงวิธีการคิดโดยการบวกเข้าไปนะะแก้วซื้อน้ำตาลทรายนะเอามาเอาโจทย์มาเขียนใหม่นะครับเศษ สามส่วนสี่นะลูกบวก เศษห้าส่วนหก นะครับแสดงวิธีคิดในนี้เลยนะ เท่ากับ นะครับเหมือนเดิมเลยวิธีการคูณไขว้เหมือนเดิมนะครับใส่วงเล็บลงไปเศษสามส่วนสี่ก็ต้องไปคูณกับตัวส่วนของ อีกตัวหนึ่งนะครับก็คือ เศษหกส่วนหกนะ วงเล็บปิดนะครับบวก เศษห้าส่วนหกคูณนะคูณ ตัวส่วนของอีกตัวหนึ่งนะครับ คูณเศษสี่ส่วนสี่นะ ต่อไป บนคูณบนล่างคูณล่างนะครับบนก็คือสามคูณหก ส่วนด้วย สี่คูณหก นะครับเอาใส่วงเล็บ บวก นะครับเหมือนเดิมเลยบนคูณบนคือห้าคูณสี่นะล่างคูณล่างก็คือหกคูณสี่นะครับ อ่ามาแล้วนะตัวส่วนเท่ากันนะครับ คูณกันได้เลยนะ อ่าตัวบนคูณกันสามคูณหกเป็นสิบแปด นะครับ สี่คูณหกได้ ยี่สิบสี่ นะบวก อ่าบนคูณบน ห้าคูณสี่เป็น ยี่สิบ นะครับ ต่อไปหกคูณสี่เป็น ยี่สิบสี่นะลูก อ่าทีนี้ตัวส่วนเท่ากันแล้วนะครับ เรานำมาเขียนให้อยู่ในรูปการบวกของเศษส่วนนะ สิบแปดบวกยี่สิบ นะทั้งหมด ส่วนยี่สิบสี่นะครับ อ่าบวกกันเลยได้เท่าไหร่ เท่ากับ สิบแปดบวกยี่สิบก็จะกลายเป็นสามสิบแปดใช่ไหมครับตัวส่วนคือยี่สิบสี่ยังคงเดิมนะอ่าทีนี้เราเปลี่ยนนะครับเศษเกินตรงนี้ นะให้เป็นจำนวนคละเพราะ เพราะเราจะตอบกันแล้วนะครับอ่าเราเขียนเครื่องหมายเท่ากับเอาไว้ก่อนนะลูก เอายี่สิบสี่ขึ้นไปหารสามสิบแปดนะดูว่าได้กี่ครั้ง เอาสามสิบแปดตั้ง หารด้วยยี่สิบสี่ นะครับอ่ายี่สิบสี่หารสามไม่ได้ใส่ศูนย์ลงไปนะครับยี่สิบสี่คูณหนึ่งเป็นยี่สิบสี่นะลูกอ่ะเพราะฉะนั้นลบกันเหลือเศษ สิบสี่ใช่ไหมครับ อ่าเพราะฉะนั้น เรานำมาเขียนเป็นคำตอบเลย หนึ่งเศษ สิบสี่ส่วนยี่สิบสี่นะอ่าทีนี้เราเปลี่ยนให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะครับเพราะว่า สิบสี่กับยี่สิบสี่ยังหารสองได้อีกนะอ่าเพราะฉะนั้นเรานำสองเข้าไปหารนะครับสองคูณอะไรได้สิบสี่ สองคูณเจ็ดได้สิบสี่ สองคูณอะไรได้ยี่สิบสี่ สองคูณสิบสองได้ยี่สิบสี่นะครับอ่าทีนี้เรานำมาเขียนใหม่นะลูก เท่ากับ หนึ่งเศษเจ็ดส่วนสิบสองนะหน่วยเป็นกิโลกรัมนะครับ นักเรียนเติมกิโลกรัมนะทุกบรรทัดเลยนะครับ อ่าต่อไปเรามาเขียนตอบเป็นเลขไทยนะลูกเราก็ต้องทวนคำถามว่าเขาถามอะไรนะครับ อ่าเพราะนั้นเราก็ต้องตอบว่า แก้วซื้อน้ำตาลทรายนะ อ้าวซื้อไปเท่าไหร่ไปดูแล้วว่าเราตอบอะไรไปนะครับ หนึ่งเศษเจ็ดส่วนสิบสองกิโลกรัมเอาเขียนเลยครับ หนึ่งเศษเจ็ดส่วนสิบสอง กิโลกรัม นะลูกโอเคเรียบร้อยครับในข้อที่หนึ่งนะ ต่อไปในข้อที่สองนะครับ โจทย์มีอยู่ว่าวันแรกนิวเดินออกกำลังกายได้ระยะทาง สามเศษห้าส่วนแปดกิโลเมตร นะครับวันที่สอง นิวออกเดินทางได้ระยะทางอีกเศษสิบเก้าส่วนห้ากิโลเมตร นะครับในสองวันนี้ นะนิวเดินออกกำลังกายได้ระยะทางต่างกันกี่กิโลเมตรนะครับมีคำว่าต่างกันแสดงว่าโจทย์ข้อนี้เป็นการ ลบ นะหาความต่างใช่ไหมครับ อ่ะทีนี้เรามาดูวิธีคิดก่อนว่าเราคิดอย่างไรนะเอาเขียนเลยครับ วิธีคิดนะครับเราจะเขียนแผนภาพนะแสดงการคิดของเรานะครับ อ่ะอันแรกเขียนเลย วันแรก มันมีสองวันใช่ไหมมันมีวันแรกกับวันที่สอง นะครับเอาเขียนไว้ก่อนเลยวันแรกกับวันที่สอง นะวันแรกเดินทางไป สามเศษห้าส่วนแปดกิโลเมตร นะครับอ่ะ อ่ะวันแรกครูอามจะให้เป็นสีส้มนะอ่ะระบายสีลงไปนะครับ เขียนกำกับเอาไว้ด้วยนะครับว่าวันแรกเดินทางไปเท่าไหร่ นะครับวันแรกเดินทางไปสามเศษห้าส่วนแปดกิโลเมตร นะลูก อ่าสามกิโลกว่าๆนะครับ ส่วนวันที่สอง เดินทางไปมากกว่าวันแรกนะ เดินทางไปเศษสิบเก้าส่วนห้ากิโลเมตรนะครับเพราะฉะนั้น แท่งของเราก็จะต้องยาวกว่านิดนึงนะครับ เขียนลงไปเลยครับ นี่คือวันที่สองนะความจะระบายสีม่วงลงไปนะครับ เขียนกำกับเอาไว้ด้วยนะว่าระยะทางเท่าไหร่นะครับ ระยะทางเศษสิบเก้าส่วนห้ากิโลเมตรนะลูกเขียนลงไปนะอันนี้คือวันที่สองนะครับโจทย์ต้องการถามว่าเดินทางระยะทางต่างกันเท่าไหร่นะเพราะฉะนั้นโจทย์ต้องการหาตรงนี้ ตรงนี้ว่ามันเท่าไหร่ นะครับเพราะฉะนั้นโจทย์ข้อนี้เราจึงนำมาลบกันใช่ไหม อ้าวเรานำมาเขียนข้างล่างเลยดังนั้น นิวเดินออกกำลังกายได้ระยะทางต่างกัน นะครับอ่านำเศษสิบเก้าส่วนห้าตั้งนะลบด้วยสามเศษห้าส่วนแปดนะครับ หน่วยเป็นกิโลเมตร นะกมจุดนะ นะครับอ่าทีนี้ความจะ ใส่ก้อนเมฆสีฟ้าไว้ให้นะครับ อ่าต่อไปเรามาแสดงวิธีทำกันนะครับเขียนเลยครับ วิธีทำ นะขีดเส้นใต้สีแดงสองเส้น อ่าเราขึ้นประโยคแรกเลยครับ วันแรก นิวเดินออกกำลังกาย ได้ระยะทาง อ่าเขียนลงไปเลยครับ สามเศษห้าส่วนแปด กิโลเมตร นะลูกใช้อักษรย่อได้ครับ ต่อไปบรรทัดที่สอง วันที่สอง เดินออกกำลังกาย ได้ระยะทาง เศษสิบเก้าส่วนห้ากิโลเมตร อ่ะบรรทัดที่สามนะครับเขียนเลยดังนั้น เดินออกกำลังกายได้ระยะทางต่างกัน เศษสิบเก้าส่วนห้า นะครับลบด้วย สามเศษห้าส่วนแปด นะครับอ่าเท่ากับเศษสิบเก้าส่วนห้านะตัวตั้งใช่ไหมครับลบด้วยนะเราทำการเปลี่ยนจำนวนคละให้เป็นเศษเกินซะก่อนเราจึงจะลบกันได้ใช่ไหมครับตัวกลางคูณตัวล่างบวกตัวบน สาม คูณแปดได้ยี่สิบสี่ใช่ไหมครับยี่สิบสี่บวกอีกห้ากลายเป็น ยี่สิบเก้าใส่ยี่สิบเก้าลงไป นะครับตัวส่วนยังคงเดิมก็คือเลขแปดเหมือนเดิมนะขั้นตอนต่อไปนะเราทำการคูณไขว้กันนะครับ เศษสิบเก้าส่วนห้านะก็ต้องคูณกับ เศษแปดส่วนแปด นะครับลบด้วย เศษยี่สิบเก้าส่วนแปดนะหนูก็ต้องคูณกับเศษห้าส่วนห้านะครับสลับกัน นะอ้าวต่อไปบนคูณบนล่างคูณล่างนะครับ อ่าจับคูณกันได้เลย นะเพื่อลดขั้นตอนนะครับ สิบเก้าคูณแปดได้ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง นะใส่หนึ่งร้อยห้าสิบสองลงไป นะครับต่อไป ห้าคูณแปดเป็น สี่สิบ นะครับอ่าเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วน ลบกับ นะยี่สิบเก้าคูณห้านะได้เท่าไหร่ ได้หนึ่งร้อยสี่สิบห้า นะครับตัวส่วน แปดคูณห้าเป็นสี่สิบเหมือนกัน นะครับ อ้าวต่อไปนะเราเขียนให้อยู่ในรูปการลบของเศษส่วน นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบสองลบกับหนึ่งร้อยสี่สิบห้า นะทั้งหมด ส่วนสี่สิบ นะครับอ่าทีนี้เรามาลบกัน หนึ่งร้อยห้าสิบสองลบหนึ่งร้อยสี่สิบห้านะลูกเหลือเจ็ด นะครับเพราะฉะนั้นตัวส่วนยังคงเดิมก็คือเศษเจ็ดส่วนสี่สิบอ้าวหน่วยเป็นอะไรครับ หน่วยเป็นกิโลเมตรนะลูกอ่าเพราะฉะนั้นใส่กิโลเมตรไปทุกบรรทัดเลยนะครับ ดังนั้นนะนิวเดินทางออกกำลังกายเป็นระยะทางต่างกัน เศษเจ็ดส่วนสี่สิบกิโลเมตรนะครับอ่าทีนี้เรามาเขียนต่ออบตเป็นเลขไทยกันครับ นิวเดินออกกำลังกาย ลูกทวนคำถามไปนะครับ ระยะทางต่างกัน เศษเจ็ด ส่วนสี่สิบกิโลเมตรอ่าเรียบร้อยในข้อที่สองนะครับ อ่ามาถึงโจทย์ในข้อที่สามนะครับทุเรียนสองผลนะ มีน้ำหนักห้าเศษสามส่วนห้ากิโลกรัมนะครับ ถ้าทุเรียนผลหนึ่งหนักสองเศษสามส่วนสี่กิโลกรัม นะครับ โจทย์ถามว่าทุเรียนอีกผลจะหนักกี่กิโลกรัม นะเอามาเขียนแผนภาพกันก่อน นะเอาวิธีคิดครับ อ่าทุเรียนสองผลนะลูก อันนี้รวมกันนะครับสองผลนี้มีน้ำหนักห้าเศษสามส่วนห้ากิโลกรัมนะเอาเขียน เป็นแท่งไปนะครับ อ่านะความจะระบายสี ม่วงลงไปนะครับ อ่าอันนี้เป็น ทุเรียนสองผลนะครับหนัก ห้าเศษสามส่วนห้ากิโลกรัมเขียนกำกับไป อันนี้ทั้งสองผลนะครับ อ่าโจทย์เขาบอกว่าถ้าทุเรียนผลหนึ่งหนึ่งในเนี้ยหนักสองเศษสามส่วนสี่กิโลกรัม อีกผลหนึ่งจะหนักกี่กิโลกรัมเราก็ต้องมาลบกันใช่ไหมครับ อ่าบรรทัดที่สองเราเขียนก่อนว่าทุเรียนผลหนึ่ง นะครับหนัก สองเศษสามส่วนสี่กิโลกรัมอ่าความให้เป็นสีฟ้านะครับระบายสีฟ้าลงไป นะครับเขียนกำกับเอาไว้ด้วยว่าสองเศษสามส่วนสี่กิโลกรัม นะครับโจทย์ถามอะไรโจทย์ถามไอ้ตรงเนี้ย เนี่ยตรงเนี้ย นะครับว่ามันหนักกี่กิโลกรัมนะไอ้ผลที่เหลือเนี่ยหนักกี่กิโลกรัม นะครับ อ่ะทีนี้เรามาเขียนเลยดังนั้น ทุเรียนอีกผลหนึ่ง หนัก อ่าเราก็นำห้าเศษสามส่วนห้าเนี่ยตั้ง ลบด้วยสองเศษสามส่วนสี่ นะครับหน่วยเป็นกิโลกรัม นะลูก อ่าทีนี้เขียนก้อนเมฆสีฟ้าไว้นะครับ อ่ะเรามาดูบรรทัดแรกกันเลยนะครับ วิธีทำ นะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์คือ อ่ะก็คือห้าเศษสามส่วนห้าลบด้วยสองเศษสามส่วนสี่ เท่ากับสี่เหลี่ยม นะครับอ้าวเรามาดูประโยคแรกกันเลยนะครับประโยคแรกเราก็ต้องเขียนว่า ทุเรียนสองผลหนัก ห้าเศษสามส่วนห้า กิโลกรัม นะครับ ต่อไป ทุเรียน ผลหนึ่งหนัก สองเศษสามส่วนสี่กิโลกรัมนะครับ บรรทัดต่อไปนะครับ ดังนั้น โจทย์ถามว่าอะไรเราก็ต้องไปดูที่โจทย์นะครับ ทุเรียนอีกผลหนึ่ง จะหนัก ห้าเศษสามส่วนห้าลบสองเศษสามส่วนสี่ นะครับอ้าวเรามาแสดงวิธีทำกัน นะครับอ่ะเปลี่ยนจำนวนคละให้เป็นเศษเกินซะก่อน นะครับตัวกลางคูณตัวล่างบวกตัวบนนะห้าคูณห้าได้ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกอีกสามกลายเป็น ยี่สิบแปด นะครับจะได้เป็นเศษยี่สิบแปดส่วนห้านะตัวส่วนยังคงเดิม ต่อไปครับ ลบด้วยสองคูณสี่เป็นแปด แปดบวกสามเป็นสิบเอ็ด นะเศษ สิบเอ็ดส่วนสี่นะครับตัวส่วนยังคงเดิม ต่อไปเท่ากับ นะครับคูณไขว้เลยนะ เศษยี่สิบแปดส่วนห้าก็ไปคูณกับเศษ สี่ส่วนสี่นะครับลบด้วยเศษสิบเอ็ดส่วนสี่ คูณเศษ ห้าส่วนห้านะครับ อ่าต่อไปบนคูณบนล่างคูณล่าง นะยี่สิบแปดคูณสี่นะได้หนึ่งร้อยสิบสอง นะครับตัวส่วนก็คือห้าคูณสี่ ห้าคูณสี่เป็น ยี่สิบ นะครับใส่ยี่สิบลงไป ลบด้วยสิบเอ็ดคูณห้าได้ ห้าสิบห้า นะครับ ตัวส่วนคือ สี่คูณห้าเป็น ยี่สิบเหมือนเดิมนะครับตัวส่วนเท่ากันแล้วนะเพราะฉะนั้นลบกันได้เลยนะครับเขียนให้อยู่ในรูปการลบของเศษส่วน นะจะได้ว่าหนึ่งร้อยสิบสอง ลบห้าสิบห้านะครับทั้งหมดส่วนด้วย ยี่สิบ นะอ่าเพราะฉะนั้นเรานำมาลบกันนะครับ หนึ่งร้อยสิบสองลบห้าสิบห้า เหลือห้าสิบเจ็ด นะใส่ห้าสิบเจ็ดลงไป นะครับตัวส่วนคือยี่สิบยังคงเดิม นะคำตอบเป็นเศษเกิน นะข้อตกลงของเราคือเปลี่ยนให้เป็นจำนวนคละใช่ไหมลูก อ่าเพราะฉะนั้นเปลี่ยนให้เป็นจำนวนคละได้อะไร เอายี่สิบไปหารห้าสิบเจ็ดข้างบนนั้นน่ะ นะครับเอาห้าสิบเจ็ดตั้ง หารด้วยยี่สิบ นะ ยี่สิบหารห้าไม่ได้ใส่ศูนย์นะครับยี่สิบคูณหนึ่งเป็นยี่สิบ ยี่สิบคูณสองเป็นสี่สิบนะเพราะฉะนั้นลบกันเหลือ สิบเจ็ด ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นสิบเจ็ดคือเศษ นะอ่ะเรานำคำตอบที่ได้มาเขียนให้เป็นจำนวนคละ นะครับจะได้ว่า สองเศษ สิบเจ็ดส่วนยี่สิบ นะครับหน่วยเป็นกิโลกรัม เพราะฉะนั้นเติมกิโลกรัมทุกบรรทัดเลยนะครับอ้าว เขียนเลยครับ อ่าเมื่อเขียนเสร็จแล้วนะครับเรามาเขียนตอบเป็นเลขไทย นะครับ อ่าตอบขีดเส้นใต้สองเส้นสีแดง เราทวนคำถามเข้าไปนะครับทุเรียนอีกผลหนัก นะครับหนักเท่าไหร่ สองเศษ สิบเจ็ด ส่วนยี่สิบ กิโลกรัม นะครับอ่าเรียบร้อย ตอบเป็นเลขไทยนะครับ ข้อที่สาม ต่อไปโจทย์ข้อที่สี่นะครับข้อสุดท้ายแล้วนะ โจทย์มีอยู่ว่า แพรนำน้ำส้มเศษห้าส่วนหกลิตรนะครับผสมกับน้ำสับปะรด เศษเจ็ดส่วนสิบลิตรนะครับจะได้น้ำผลไม้รวมที่มีน้ำส้มกับ น้ำสับปะรดกี่ลิตรนะครับ แน่นอนเลยข้อนี้บวกแน่นอนเพราะนำ น้ำผลไม้สองอย่างมาผสมกันนะครับเอาเรามาเขียน วิธีคิดกันก่อนนะวิธีคิดครับ อันดับแรกเลยนะครับ ไอ้แท่งแรกเนี่ยจะเป็นน้ำส้มใช่ไหม นะครับเขียนกำกับเอาไว้นะ ระบายสีน้ำส้มนะให้เป็นสีส้ม นะครับ ระบายสีส้มลงไป เขียนกำกับไว้นะครับว่าเป็นน้ำส้ม นะน้ำส้มเท่าไหร่น้ำส้มเศษห้าส่วนหกลิตร เขียนให้ชัดเจนนะครับ ต่อไปอีกฝั่งหนึ่งเป็นน้ำสับปะรดใช่ไหมอ่าระบายสีอะไรลงไป ให้เป็นสีเหลืองนะครับน้ำสับปะรด อ่าเขียนกำกับเอาไว้สีแดงครับ อ่าน้ำสับปะรดเศษเจ็ดส่วนสิบลิตรนะครับ ดังนั้นอ่าเรามาเขียนสรุปเลยดังนั้น โจทย์ต้องการหาตรงนี้แหละครับทั้งหมดเลยว่าผสมกันแล้วได้เท่าไหร่นะอ่าเพราะนั้นดังนั้น จะได้น้ำผลไม้รวม นะครับอ่าเราก็นำเศษห้าส่วนหกเนี่ย บวกด้วยเศษเจ็ดส่วนสิบ นะตอบเลยว่าหน่วยเป็นลิตร นะครับนี่คือวิธีคิด ใส่ก้อนเมฆสีฟ้าลงไปครับ อ่ะต่อไปเป็นวิธีทำนะเอาเขียนเลยครับวิธีทำขีดเส้นใต้สีแดงสองเส้น เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์คือ เศษห้าส่วนหกบวกกับเศษ เจ็ดส่วนสิบ นะครับเท่ากับสี่เหลี่ยม นะอ่ะประโยคแรกเราเขียนเลยนะครับแพรนำน้ำส้ม เศษห้าส่วน เศษห้าส่วนหกลิตร นะ ผสมกับน้ำสับปะรด เศษเจ็ดส่วนสิบลิตร นะอ่าบรรทัดที่สอง นะครับต่อไป ดังนั้น จะได้ น้ำผลไม้รวม นะครับเศษห้าส่วนหกบวกเศษ เจ็ดส่วนสิบ นะครับอ่ะเรามาคูณไขว้กันนะครับ เศษห้าส่วนหกก็ต้องไปคูณกับเศษ สิบส่วนสิบใช่ไหม ต่อไปบวก เศษเจ็ดส่วนสิบก็ต้องไปคูณกับ เศษหกส่วนหก นะครับ เท่ากับ นะบนคูณบนล่างคูณล่าง ห้าคูณสิบเป็นห้าสิบ ใช่ไหมครับ ตัวส่วน หกคูณสิบเป็นหกสิบ นะบวก บนคูณบนเจ็ด หก สี่สิบสอง ตัวส่วนคือสิบคูณหกเป็นหกสิบ นะครับอ่าตัวส่วนเท่ากันแล้วนะเพราะฉะนั้นเขียนให้อยู่ในรูปของการบวกของเศษส่วนนะครับจะกลายเป็นห้าสิบบวก สี่สิบสองทั้งหมด ส่วนหกสิบ นะครับอ่าทีนี้จับบวกกันได้เลยนะ ห้าสิบบวกสี่สิบสองก็กลายเป็น เก้าสิบสอง นะครับก็คือเก้าสิบสอง เศษเก้าสิบสองส่วนหกสิบ นะอ่ะทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำก่อนนะครับ อันนั้นแม่สี่เข้าไปหารสี่ ไปหารเก้าสิบสองได้เท่าไหร่นะเอาเก้าสิบสองตั้งหารด้วยสี่นะครับ สี่ หนึ่ง สี่ สี่ สอง แปดนะลูกลบกันเหลือเก้าลบแปดเหลือหนึ่งใช่ไหมจากสองลงมากลายเป็นสิบสองนะครับ สี่คูณอะไรได้สิบสองก็คือสี่คูณสามได้สิบสองนะเพราะนั้นเศษเป็นศูนย์นะครับตัดทอนแล้วเหลือยี่สิบสาม ต่อไปนำหกสิบตั้งหารด้วยสี่เหมือนกัน นะครับ สี่คูณหนึ่งเป็นสี่ลบกันเหลือ สอง จากศูนย์ลงมาใช่ไหม ต่อไปสี่คูณอะไรได้ยี่สิบ สี่คูณห้าเป็นยี่สิบนะเพราะนั้นลบกันเหลือเศษ ศูนย์นะครับอ้าวเหลือสิบห้านะเพราะฉะนั้นคำตอบของเราคือ เศษยี่สิบสามส่วนสิบห้านะครับเป็นเศษเกินใช่ไหมเปลี่ยนให้เป็นจำนวนคละ นะครับอ่าเท่ากับ หนึ่งเศษแปดส่วนสิบห้านะครับเพราะว่าสิบห้าขึ้นไปหารยี่สิบสามได้หนึ่งครั้ง นะครับเหลือเศษแปด นะอ่าเพราะนั้น หน่วยเป็นลิตรนะครับอ่าเขียนลิตรทุกบรรทัดเลย นะเอาเริ่มเขียนเลยครับ อ่าเรียบร้อยนะเรามาเขียนตอบเป็นเลขไทยนะครับ ตอบตอบขีดเส้นใต้สองเส้นสีแดง อ่าทวนคำถามด้วยนะครับ จะได้น้ำผลไม้รวม นะได้เท่าไหร่ หนึ่งเศษแปดส่วนสิบห้าลิตร นะครับก็คือลิตรกว่าๆนะอ้าวเพราะนั้นข้อสี่วิธีการทำมีเพียงเท่านี้นะครับ เรียบร้อยกับโจทย์ปัญหาการบวกและการลบเศษส่วน นะเดี๋ยวข้อสองครูอามเพิ่มประโยคสัญลักษณ์ให้นะครับ เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์คือ เศษสิบเก้าส่วนห้าลบสามเศษห้าส่วนแปด นะ อ่าเพิ่มเติมลงไปนะครับในข้อที่สอง นะ ครั้งต่อไปนะครับจะเป็นแบบฝึกหัดในชุดที่ยี่สิบสี่ นะครับแบบฝึกหัดเรื่องโจทย์ปัญหาการคูณและการหาร นะครับ อ่าเราจบไปแล้วกับแบบฝึกหัดในชุดที่ยี่สิบสาม นะพบกันใหม่ ในครั้งต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ความต้องลากันไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ